ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับร้านเท่
ใช่
โซลาร์เซลล์นะครับผม
บ่ต้องห่วงหรอกว่าซั่น
ครับวันนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสมาติดระบบงาน โซลาร์เซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็ติดอยู่ที่บ้านเม้งนะครับผม อำเภอหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับชุดนี้ก็เป็น ชุด4แผงนะครับที่ลูกค้านะครับต้อง
ใช้โซลาร์เซลล์
การใช้นะครับผม
ขึ้นหลายหลาย
ชุดนี้เราใช้เป็น submerse นะครับของแฟงกิ้นนะครับ ตัวเดิมนะครับของลูกค้านะครับผม
ระบบ
ก็เดี๋ยวมาดู
เฮ็ดใช้นี่นะ
ระบบนะครับงาน โซลาร์เซลล์ของเราเลยนะครับผม ครับชุดนี้นะครับเป็น แผง mono นะครับที่เราใช้นะครับ mono half cell 410 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น ของ LV นะครับ ส่วนงานโครงสร้างก็เป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับผม เหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม นะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับเทปูนนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงมาตรฐานนะครับผม ส่วนแผงของเรานะครับเป็น mono half cell นะครับผมตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว9วัตต์บาร์นะครับผม mono half cell นะครับเซลล์สวยๆนะครับของ LV Topsun นะครับที่ทางร้านเรานะครับเลือกใช้นะครับผมก็4แผงนะครับผมทั้งหมด4แผงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นบ่อเดิมนะครับของลูกค้านะครับนี่ครับ เป็นบ่อเดิมที่เจาะไว้นานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับของลูกค้าใช้เป็น submerse แฟงกินนะครับ แฟงกินตัว1แรงนะครับ750วัตต์นะครับก็ น่าจะหย่อนลงไปประมาณ9ท่อนนะครับตัวนี้นะครับ หย่อนลงไปลึกหน่อยนะครับ ก็ นะครับดูดขึ้นแท้งนะครับเก็บน้ำด้วยนะครับทำสวนเกษตรนะครับก็จะมีแท้งเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำกันนะครับตัวนี้เป็นสายยางประมาณ6หุ่นนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับสายยางประมาณ6หุ่นนะครับ ก็ถือว่าน้ำแรงใช้ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ลดท่อมาเรื่อยๆนะครับ จากนิ้ว2นะครับผม มาเป็น1นิ้วนะครับแล้วก็ต่อสายยางนะครับออกมานะครับไว้รดน้ำต้นไม้นะครับทำ สวนเกษตรนะครับปลูก มะพร้าวนะครับปลูกกล้วยนะครับเยอะเลยนะครับฝั่งนี้นะครับเนื้อที่ก็ ประมาณ4ไร่นะครับของลูกค้านะครับ ก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้นะครับเผื่อไว้เกษียณนะครับก็ ลูกค้าก็จะเลี้ยงปลานะครับ ก็มีสระนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับผม สระรองรับน้ำนะครับ ก็มีชุด ท่อน้ำหยดนะครับ ก็จะอัดใส่ท่อน้ำหยดด้วยนะครับชุดนี้นะครับก็ เราใช้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราใช้เป็นตัวไหนนะครับ ครับตัวนี้นะครับเราใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ของ UMC นะครับผม UMC ตัว 2 แรงนะครับเราใช้นะครับ ก็จะมีชุดบอร์ด boost นะครับ บอร์ด boost ไฟนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น บอร์ด boost ไฟของช่างกล้องนะครับผม รองรับตั้งแต่ 2 แผงถึง 9 แผงนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ชุดนี้นะครับเรา boost ไฟนะครับ จาก 160 โวลต์นะครับมาเป็น 360 โวลต์นะครับชุดนี้นะครับของเรานะครับผม ก็ตอนนี้แดดประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ รันอยู่ 47 เฮิรตซ์นะครับผม 47 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ 160 โวลต์นะครับ กระแสอยู่ 10 แอมป์นะครับ รู้สึกว่าน่าจะหย่อนลึกนะครับ ก็กินกระแสเยอะนะครับ ตัวนี้รองรับได้ถึง 11 แอมป์นะครับผมของอินเวอร์เตอร์ UMC นะครับ ก็ในระบบก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ DC มี surge กันฟ้านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ไฟฟ้านะครับผมในชุดนี้นะครับ เพราะว่า ชุดนี้เราใช้ขับปั๊มไฟฟ้านะครับแฟงกิ้นนะครับผม นะครับชุดนี้นะครับ ก็เราเลยต้องใช้เป็นบอร์ด boost ไฟนะครับ เพื่อให้แรงดันนะครับสูงขึ้นมานะครับ ให้ใกล้เคียงกับ input ของอินเวอร์เตอร์นะครับผม เราก็เลยใช้ทั้งหมด 4 แผงนะครับในชุดของเรานะครับผม ชุดนี้ก็รับประกัน 1 ปีนะครับผม รับประกัน 1 ปีเลยนะฮะ ก็แผงของเรานะครับเป็น ของ LV นะครับผมตัวนี้เลยนะครับตอนนี้ LV ทับสันนะครับราคานะครับดีดขึ้นไปสูงมากนะครับ ราคาแรงมากเลยครับตอนนี้ของ LV นะครับ จับต้องยากนะครับสำหรับแผง 410 วัตต์นะครับ ก็ในชุดก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับก็มา ถ่ายรีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผม ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับขับปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มแฟงกินนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปั๊มเดิมนะครับก็ สามารถเลือกใช้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงครึ่ง2แรงนะครับก็ใช้กับ ระบบงานโซลาร์เซลล์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เราก็ใช้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ขับตรงนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็คือทำงานตามแสงแดดเลยนะครับผม แดดมีน้ำไหลนะครับ ถ้าฟ้าครึ้มนะครับก็ไหลเบานะครับตามสภาวะนะครับแดดนะครับ แต่ว่าแดดบ้านเรานะครับก็ ไม่ต้องห่วงนะครับมีทุกวันนะครับแดดบ้านเรานะครับ ความเข้มสูงนะครับแดดบ้านเราไม่ต้องห่วงนะครับ ครับก็วันนี้นะครับมาติดงานนะครับก็ มารีวิวให้ลูกค้านะครับได้ เลือกใช้บริการนะครับ สำหรับร้านเท่ห์โซล่าร์เซลล์นะครับผม ครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามแมคโครนะครับผมอำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ 082-7384139 นะครับผม ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับส่งงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม